สวัสดีค่ะ กำลังถูกพูดถึงในสื่อโซเชียลมีเดียแบบถล่มทลาย กับทีเซอร์ซีรีส์ The White Lotus Season สาม ที่ปักวันออนแอร์เรียบร้อยในเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจริงๆแล้วแอดเชื่อว่าแฟนๆของ LISA ต่างตั้งตารอคอยเพื่อที่จะชมผลงานการแสดงซีรีส์เรื่องแรกของเธอ กันอย่างใจจดใจจ่อมาตั้งแต่ทราบข่าวคราว ว่าเธอเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงซีรีส์ยอดนิยมอย่าง The White Lotus Season สาม แล้วพอทีเซอร์ออกมาแบบนี้ คือ LISA ได้รับซีนใหญ่จาก เอช บี โอ กับการทักทายด้วยเสียงไพเราะว่าสวัสดีค่ะ Welcome to the White Lotus in Thailand ซึ่งในทีเซอร์อย่างที่เราทราบกันดีว่า LISA ได้รับบทเด่นแสดงเป็นมุก พนักงานสาวสวยในโรงแรมที่ดูมีความลึกลับซับซ้อน ในขณะที่ตัวอย่างซีรีส์ที่ออกมา เรียกได้ว่าโชว์ signature ของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นเพลงประกอบที่ใช้เพลง Made in Thailand ของคาราบาว รวมไปถึงซีนต่างๆในทีเซอร์ ที่มีทั้งพระสงฆ์พระพุทธรูป สถาปัตยกรรมไทย รวมไปถึงประเพณีสงกรานต์ซึ่งเป็นวัฒนธรรมไทย ไว้ในซีรีส์เรื่องนี้อีกด้วยนอกจากนี้นะคะยังนำเสนอการนวดแผนไทยที่โด่งดังไปทั่วโลก โดยมีซีนการนวดไทยในซีรีส์เรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกัน คือแค่เห็นทีเซอร์ก็น่าดูมากๆแล้วนะคะทุกคน โดยเฉพาะที่ได้เห็นการแสดงและ inner ของ LISA คือทุกท่วงท่าสายตาสื่อออกมาได้เป็นอย่างดี เราจะเห็น LISA ในลุคพนักงานสาวสวยที่ใส่ชุดพนักงานโรงแรม ในขณะที่อีกหนึ่งลุคที่ถูกพูดถึงมากๆ นั่นคือซีนที่เธอใส่ชุดไทยประยุกต์ คือแค่เห็นเพียงไม่กี่วินาที แต่กลับสวยตึงตราตึงใจ โดยเฉพาะสีหน้าและแววตาของเธอ ที่ทำให้แอดต้องดูซ้ำหลายๆรอบ พร้อมคิดในใจว่า เอ๊ะ สายตาและ inner มาเบอร์นี้ หรือเธอจะได้รับบทร้ายหรือเปล่า แล้วไม่ใช่แค่แอดนะคะทุกคน ชาวเน็ตแห่แสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย หลังจากได้รับชมตัวอย่างซีรีส์ The White Lotus Season สาม โดยคาดเดาไปต่างๆนานาถึงบทบาทของน้องมุก ไม่ว่าจะเป็นหรือมุกจะเป็นฆาตกรตัวหลักในการดำเนินเรื่องในซีซั่นนี้ ในขณะเดียวกันชาวเน็ตบางคนยังตั้งข้อสังเกตว่า หรือมุกจะเป็นสายลับที่ปลอมตัวมาเพื่อ last boss หรือจับฆาตกรของซีซั่นนี้ นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆชาวเน็ตบางคนยังคิดว่าการที่ได้เห็นมุกเวอร์ชั่นชุดไทย นั่นอาจเป็นไปได้ที่เธอมีฝาแฝด ซึ่งจะเป็นการเพิ่มมิติในการแสดงของ LISA ให้เพิ่มมากขึ้นไปอีก และนอกจากแฟนๆที่คาดเดาถึงบทบาทการแสดงที่ LISA ได้รับในซีซั่นนี้กันไปต่างๆนานา แต่แต่แต่กลุ่มน้องแอนกลับโฟกัสผิดจุด แอนตี้บางคนนะคะได้แสดงความคิดเห็นในโซเชียลมีเดียถึงรูปลักษณ์การแสดงซีรีส์ของ LISA ว่าน้องมุกไม่สวยเลย ทำไมถึงทำผมและแต่งหน้าแบบนั้น LISA ดูแปลกไป เธอไม่มีเค้าของเคป๊อปเลย ในขณะที่อีกหนึ่งซีนที่เธอใส่ชุดไทย แล้วทำผมเปิดหน้าผาก ทำให้เห็นว่าหน้าผากของเธอกว้างมากๆ และไม่ได้ช่วยให้เธอดูดีในชุดนั้น นอกจากนี้ก็ยังมีคำแซะอย่างอื่นอีกมากมายตามประสาน้องแอน ที่อิดเหม่งหมื่นล้านของ LISA พร้อมกับบอกว่าการเปิดตัวของเธอไม่น่าดึงดูด และทำให้ซีรีส์ไม่น่าติดตามซึ่งจริงๆ แล้วแอดคิดว่าสิ่งที่น้องแอนวิพากษ์วิจารณ์ LISA เรื่องน้องมุก ว่าเมื่อเธอรับบทเป็นมุก เธอไม่สวยไม่มีเค้าของความเป็นเคป๊อปเลย ซึ่งเรื่องนี้แอดมองว่า LISA ได้ประสบความสำเร็จไปหนึ่งก้าวแล้วนะคะทุกคน เพราะเธอทำให้ลืมภาพลักษณ์ความเป็นเคป๊อปของเธอไปได้ ซึ่งตอนนี้เธอรับบทเป็นมุก เป็นพนักงานในโรงแรมในประเทศไทย อีกอย่างหนึ่งแอดกลับมองว่าซีรีส์อินเตอร์มักจะสะท้อนความเป็นธรรมชาติความ real อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการแต่งหน้าหรือโทนสีของซีรีส์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะสะท้อนให้เห็นถึงความสมจริง ส่วนตัวของแอด แอดมองว่าน้องมุกน่ารักและเป็นธรรมชาติมากๆ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าทำไมน้องแอนถึงแซะว่าน้องมุกไม่สวยในขณะที่ต้องบอกเลยว่าถึงแม้น้องแอนจะแซะน้องมุกขนาดไหน แต่แต่แต่สื่ออินเตอร์อย่าง Daily Mail กลับเห็นต่าง โดยมีความคิดสวนทางกับแอนตี้ สื่อได้มีการพูดถึงกระแสความนิยมของ LISA ที่ได้รับบทเป็นมุกในซีรีส์ The White Lotus Season สาม ว่าเป็นกระแสที่บ้าคลั่งมากๆ เมื่อทีเซอร์แรกของซีรีส์เรื่องนี้ได้ออนแอร์และได้เห็น LISA อยู่ในทีเซอร์นั้น โดย Daily Mail ได้กล่าวต่อว่ามุกกลายเป็นไวรัลในสื่อโซเชียลมีเดียทันที ความนิยมในตัว LISA เพิ่มมากขึ้น เพราะมีการโพสต์ทีเซอร์ซ้ำๆบนโซเชียลมีเดียกับบทบาทมุกที่เธอได้แสดงในซีรีส์เรื่องนี้ ซึ่งมีการโพสต์แชร์ซ้ำๆ ยิ่งกว่าตัวอย่างเต็มของซีรีส์ซะอีก โดย เอช บี โอ เตรียมออนแอร์ซีรีส์เรื่องนี้ในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ปีหน้า ตัวอย่างอย่างเป็นทางการบน YouTube ของซีรีส์มียอดเข้าชมกว่าล้านครั้ง แต่การแชร์ของ LISA บน Instagram ของเธอกลับได้รับการไลค์ มากกว่าตัวอย่างอย่างเป็นทางการบน YouTube ของซีรีส์เรื่องนี้เสียอีก ในทีเซอร์แสดงให้เห็นว่าเธอปรากฏตัวในตอนแรกกับการสวมเครื่องแบบโรงแรมที่เรียบง่าย หลังจากนั้นเธอยังปรากฏตัวในชุดไทยประยุกต์ที่ดูหรูหราสง่างามในภายหลัง สำหรับซีซั่นสามของซีรีส์ถ่ายทำในประเทศไทยบ้านเกิดของ LISA และเป็นการเล่าเรื่องของนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งที่บินมาพักผ่อนในโรงแรมไวท์โลตัสที่แปลกใหม่ จากทีเซอร์ยังแสดงให้เห็นว่าแฟนๆของเธอกำลังเชื่อมโยงกับคำสปอยของผู้กำกับที่เกี่ยวกับจิตวิญญาณและความเชื่อ ในขณะที่รายละเอียดของเรื่องมีการเปิดเผยเพียงเล็กน้อย ว่าผู้เข้าพักในโรงแรมแห่งนี้จะพบเจอกับเรื่องที่ยากลำบาก ทุกคนวิ่งหนีจากความเจ็บปวดเพื่อหาความสุข แต่เมื่อไปถึงที่นั่นกลับพบว่ามีบางสิ่งที่น่ากลัวแฝงอยู่ ทำให้พวกเขาพบกับความเจ็บปวดเพิ่มมากขึ้น สื่อยังกล่าวทิ้งท้ายนะคะว่าซีรีส์มีทั้งหมด แปด ตอนด้วยกัน ซึ่งการสร้างใช้งบประมาณมหาศาล และ LISA ได้มาร่วมแสดงในซีรีส์เรื่องนี้ด้วย โดยเธอจะได้ร่วมแสดงกับนักแสดงชั้นนำระดับโลกอีกมากมาย และเพียงแค่ได้เห็นเธอในทีเซอร์แรกของซีรีส์เรื่องนี้ ก็ทำให้กลายเป็นกระแสบนโซเชียลมีเดียอย่างถล่มทลาย LISA ได้ถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่อง เธอเขย่าโซเชียลมีเดียจนทำให้ซีรีส์เรื่องนี้กลายเป็นซีรีส์ที่ถูกจับตามองมากที่สุดในตอนนี้ ในขณะที่จากบทสัมภาษณ์ของ LISA เอง เธอได้ให้สัมภาษณ์ว่าตัวเธอเองเป็น big fan ของซีรีส์ The White Lotus อยู่แล้ว และทันทีที่มีโอกาสเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในซีซั่นสาม ไม่มีเหตุผลอะไรที่เธอจะปฏิเสธ โดยเธอเตรียมตัวทางด้านการแสดงเป็นอย่างดี การทำงานเป็นไปด้วยความสนุกสนาน เพราะเป็นสิ่งที่เธอไม่เคยทำมาก่อน จึงมีทั้งความตื่นเต้นท้าทายควบคู่กันไปตลอดระยะเวลาในการถ่ายทำแล้วเพื่อนๆรู้สึกอย่างไรกับน้องมุกกันบ้าง ก็มาคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วย สำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ